アイリスの名にかけて敵を粉砕しますわ。
เรียนทุกท่านทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับลอมนะครับในการ HardtobTV อยู่กับเรือ Cassard นะครับ ก็นานมากนะกว่าจะได้เอ่อเอาคลิปนี้ลง เพราะว่าจริงๆนะอ่าได้คลิปนี้มานานแล้ว แล้วก็กว่าจะหา คลิปดีๆสำหรับเรือลำนี้ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่ามันไม่ค่อย good work เท่าไหร่ในการใช้งานจริงๆหมายถึงว่ากว่าจะแบบ เอ่อเล่น play จนกระทั่งแบบ จนจบเกมจริงๆอ่ะคือแบบแป๊บเดียวก็จบ rush อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบ อ่ะนั่นแหละ ให้คลิปมันยาวๆหน่อย นานหน่อยครับ โอเคครับ มาเช็ครายชื่อครับ ทีมนะครับ มี Aircraft Carrier เรือบรรทุกเครื่องบินทีมละหนึ่งลำนะครับ Battleship เรือประจำบานทีมละห้าลำ Cruiser เรือลาดตระเวนทีมละสามลำ Destroyer เรือพิฆาตทีมละสองลำ และ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่สองสองลำ เรือพิฆาตนะครับ ทีมละสามลำนะ ดูผิดนะฮะขออภัย ก็จะมี tier เก้า สิบ และสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนี้เป็นของ เอ่อ Destroyer นะ ก็มีลำเดียวก็ถือว่าโอเคหน่อย ซึ่งอันตั้งแต่คลิปเอ่อคลิปที่แล้วล่าสุดนะ ก็เป็นของ เอ่อ อะไร North Carolina อันนั้นก็ยังไม่ได้ปรับนะ คือเป็นยัง patch patch ก่อนนะของของผมนะ คลิปเก่าของผมเลยนะ ก็ไม่ได้เก่ามาก แล้วก็Cossack ก็ยังอันเก่าอยู่ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากครับเพราะที่ผลกระทบหนักจริงๆ ต้องเป็นของพวกเรือที่ถูก buff หรือถูกอะไรเงี้ย ผมจะไม่พยายามจะไม่เอาลงนะ จะเป็นอ่า patch อื่นเลย แล้วค่อยเอาลง อ่าฮารุกุโมะนะโดนหนักนะครับ จากบราซ่านะบราซ่ามีเอ่อ Burst Fire ไงเออก็เลยโดนหนักไปเลย แล้วยิ่งมีบัฟฟาโลที่เอ่อเรดาร์ถึงระยะนะ จบเลยนะ ฮารุกุโมะนี่คือแบบเอาตัวแทบจะไม่รอดนะ โชคดีนะที่เอ่อ เครื่องบิน rocket นะ จากเอ่อ Cassard อืมทำอะไรไม่ได้นะเอ่อจาก Kearsarge นะ เรายังโดนเรดาร์โดนเรดาร์ด้วยไม่เป็นไร มีควันนะ ควันนี้น่าจะเป็นของ เอ่อ ของใครเดีย ของของใครอะ
All stations requesting fire on the designated target.
บราซ่าบ ราซ่า ไม่มั่นใจนะ ตรงนั้น เปิด smoke ดักไว้ครับ ไม่ใช่เปิด smoke ดิตอร์ปิโดดักไว้นะ smoke นั้นทางนั้นไปรั่วเฉยโอเค ก็ศัตรูอยู่นั่นแหละครับ เราปล่อยแบบมุมกว้างนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ามุมกว้างไว้ทำอะไร มุมกว้างไว้ spare นะ แบบเก็บ spare มุมแคบไว้แบบ โฟกัสนะ เพราะงั้น เราปล่อยแบบ spare สามแล้วก็โฟกัสใน smoke หนึ่งไปเลย
Intelligence data. Torpedoes to starboard.
ตอร์ปิโดมานะ เราเข้ายึด site ครับ ผมจะออกระยะหน่อยนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวของบัฟฟาโลนี่คือหยิบ Hydrochloric Surge มาหรือเปล่านะหยิบมาก็จะต้องระวังระยะ ห้า กิโล ไปด้วย โอเค ต่อไม่โดนนะ ไม่เป็นไรครับผม บราซ่ากับฮารุกุโมะนี่คือแบบเจอหน้ากันนะ ฮารุ ฮารุกุโมะนี่คือแบบยังไม่รอดนะ จบไปแล้วครับ บราซ่าเบิร์ดไฟปิดไปนะ แต่ต่อของฮารุกุโมะนี่มาทางของบัฟฟาโลด้วยนะ ปิดบัฟฟาโลไปด้วยครับ ฮินเดนบวกก็โดน เอ่อ ปิ้นแวนนะ ปิดไปด้วย double shot เลยครับผม ถือว่าโอเคมาก แล้วเราก็ยึด site แล้วก็ rush ไปต่อได้นะ เพราะว่า เรา เราไม่ต้องอยู่กับที่ครับ เราไม่ได้ ไม่ใช่สายยิงจ๋าขนาดนั้น จริงๆก็ได้แหละ อยู่ยิงได้ไม่ได้ แต่ไม่ได้เต็มที่มากกว่าพวกของสายหลักนะ
Engine boost activated.
โมแมนก็ไปกวดไล่ชินาโนะของเรานะ คือแบบอยากจะสไนแน่เลย คือทำอะไรไม่ได้ไง คือเลยแบบไปโจมตีชินาโนะ ปัญหาอย่างเดียวในการสู้กับพวกเรือ เรือฝรั่งเศสนะ ไม่ว่าจะเป็น cruiser หรือ battleship นะ จะปัญหาหลักเลยคือถ้าหากพวกเนี้ยเขามี main gunner อย่างเดียวอย่างพวกชองบาร์หรือดิชิดิวอะไรเงี้ย หรือแบบ main gunner เยอะอย่างอัลเซกก็หนึ่งในนั้นนะบองกวงก็ด้วยครับผม พวกนี้เขาส่วนใหญ่เขาจะหันหน้าแล้วก็ปรับตัวได้เร็ว คือเลี้ยวอะไรเร็วมากเป็นพิเศษ เราก็จะยาก ยากมากในการที่จะปล่อยต่อแบบ เอ่อ เอ่อ surprise kill ทำไม่ได้ one shot strike ไม่ได้เลย ต้อง rush อย่างเดียวเลยครับ ต่อไม่โดนนะ เห็นไหม เขาเลี้ยวมาเลย แล่นหนีนะ
Engine boost deactivated.
ปล่อยต่อดักนะ กะว่าชองบาสจะเลี้ยวมาหาเรานะ ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ ก็ ก็คุณเธอก็รูดตามนั้นไปเรื่อยๆแหละ ซึ่ง นั่นแหละ <laughs> ก็ตามนั้นเลยครับ เราเสียต่อเลยนะทั้งหมด ไม่เป็นไรครับผม กลับมายึดไซต์นะ เพราะว่า อ่า มิเชล มิเชลเรายึดไม่ได้แน่นอน โดนโฟกัสอยู่นะ เราแค่มายึดช่วย แล้วเดี๋ยวออกจากไซต์ แล้วก็ไปต่อ เดี๋ยวโดนชองบ้าปิดไปนะ ข้างหน้าเลย เดี๋ยวเราแก้แค้นเนี่ย ยัง stealth ได้อยู่นะ ยังไม่โดนเห็นนะ แต่เขาก็รู้แหละว่าเราอยู่แถวนี้
Teammate, I need your support.
มิเชลแอนจิโร่นี่คือเอาตัวรอดนะ หนีออกไปเลย ดีอยู่ครับผม นั่นปิดบราซ่าไปได้ ถือว่าดีอยู่ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในการโดนระดมยิงจากภายหลังด้วยนะ
Attention. Reporting the target position. Engine boost activated.
Engine Boost Activate ครับผม แล้วก็ rush ไปหา อีเมลแมนนะ
Our team has taken the lead.
เชโนเอาคืนนะ ถือว่าโอเคอยู่ เราไม่ได้เสียต่อทั้งหมดนะ เราทิ้งต่อไปแค่หนึ่งแท่นนะ อย่างที่เห็นครับผม เครื่องบินเจอเรานะ ignore ไปก่อนนะ อ่า โอเค ถ้าเปิดเครื่องบิน fighter ใส่เรา เราก็เปิดครับ anti aircraft ครับผม คือ ignore คือแบบทำให้ศัตรูแบบเขาแบบอาจจะคิดว่า เอ้ย ไม่มีใครอย่างนี้ คือแบบถ้าไม่ดูใน map หรือไม่สังเกตดีๆอะไรเงี้ย เขาก็โดนเจอ อะไรประมาณนี้นะ มันประกบซ้ายขวาลำบากนิดนึง ยากหน่อย แต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรมาก ไปโดนโดนโคลัมโบหนึ่งลูกนะ นิดนึง นิดนึง แล้วก็อีกหนึ่งลูกไปโดนมุซาชิด้วย โอเคอยู่ แจก damage ไปครับ เมียแมนก็มาล่าเราอยู่นะ แต่ยังคงคิดว่าเราอยู่ในนั้นแหละ เราก็พยายามเลี้ยวเบี่ยง อย่า อย่าเข้าเครื่องบินนะ อย่าไปใกล้เครื่อง บิน
Engine boost deactivated.
หมอคุณเธอก็คิดว่าเราอยู่ในนั้นอยู่ ก็ไม่ใส่ใจอะไร เราต้องปิดคริสโตโฟโรก่อน หรือคือทำให้คุณเธอหนีออกจากห่างเราก่อน เพราะว่าปัญหาเลย คือถ้าโดนยิงนี่คือแบบเจ็บหนักนะ ปล่อยต่อใส่อิมแมนนะ เผื่อได้นะ โคลัมโบนี่คือมุ่งมาทางเรานะ โชคดีอย่างนะ ถ้าหากตัวของพวกอิมแมนกับโคลัมโบนี่คือคิดว่าการโดน detect นี้มาจากเครื่องบินก็คือดีอยู่ แต่มันก็เป็นไอคอนมันไม่ใช่เครื่องบินนะดิ ไม่เป็นไรครับผม ปล่อยดักใส่โคลัมโบนะ แล้วก็ตอสอง อ่า ตอแท่นแรกนี่คือที่ปล่อยใส่อิมแมนนี้น่าจะไปโดนสักสองลูกนะ ถือว่าจะโชคดีมากเลย ถ้าโคลัมโบไม่เปลี่ยนทิศทางหรือเลี้ยวขวาอีกนิดนึง แล้วก็ยังความเร็วคงที่แบบนั้นอยู่ เราก็จะ full strike ได้ สองลูกที่มิลแมนจริงๆครับผม หนึ่งลูกนะแล้วก็อีกลูกที่เหลือปิดเป็นที่เรียบร้อยครับผม
トルラリベルテ。
โคลัมโบนะ
Enemy battleship foundered.
อิเมลแมนมาทางเรานะ ดูก่อนนะครับว่าหันตรงมาหรือเปล่า แต่ปล่อยต่อดักไปก่อน
Engine boost activated.
พอเจออย่างนี้น่าจะเลี้ยวออกนะ นะครับ คุณเพอเลี้ยวออกแล้ว ปล่อยดักซ้ายไปนิดนึงเนี่ยถูกแล้วครับ ยิงไปนะ ไม่ต้องใส่ใจครับยิงไปเลย
All stations, concentrate fire on the target.
เซเว่นก็ระยะสั้นด้วยนะ ของมิลแมนไม่ได้อัพมา เป็นเป็น เอ พี ยิงนะ โดนเบ็ดเบ็ดแข็งด้วยเนี่ย มันต้องสูงกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อยมีตอร์ปิโดเราไปเซอร์ไพรส์นะ
トルラリベルテ。
ทำให้คุณเธอคิดว่าไม่มีหรอกอะไรอย่างนี้ มีเรายิงอย่างเดียว ไม่ครับ ตอร์ปิโดไปด้วย
Enemy aircraft carrier destroyed.
แผนเรานะ ดูก็ดูออกนะ มาไล่เลยฮะ ไปตอร์ปิโดดักชิกิชิมะนะครับผม แล้วก็เอาตัวรอดจากเครื่องบินนะ ลดความเร็วครับผม แล้วก็ปล่อยให้เครื่องบินผ่านไป จบแล้ว อันนี้ก็สบายครับ เครื่องบินของแคสากมาอีกนะ
Nice work. Requesting support.
ไม่โดนนะ
Engine boost deactivated.
ไปต่อไปอีกครับผม ไลซิกินะ มันน่าจะไม่โดนนะซิกิหันเลี้ยวออกแล้ว ยิงนะ ผมยิงเลยนะครับผม สตาลินกราดยังไม่จมนะ เรายิงอีกหนึ่งซาโวไปที่สตาลินกราด สตาลินกราดโดนปิดไปนะ โอเค เราก็มาโฟกัสที่ชิกิชิมะไปเลย ยิงไปเลยครับผม
All forces, capture that area. All stations, proceed to capture That area.
งงมากนะ ไม่มายึด site ผมสั่งให้ยึด site แล้ว เพราะว่าเราโดนกดนะ แล้วก็ destroy ของเราอย่าง เอ่อ เจ เอ่อ เจฮัม เอ่อ เจ อ่า ฮัมเพ ฮัม เจฮัมเลนะ
Problem solved, sir.
ก็ไม่ ก็เล่นไม่ได้ด้วยในจังหวะนี้นะ ควรไปยึด site มากกว่า
Engine boost activated.
นั่นยังไม่เป็นไรครับผม แต่เราไม่มีพอไปใช้เลยนะ เดี๋ยวสากยิงมานะ สุ่มมาจากจังหวะเมื่อกี้นี้ เราจะไล่เคียร์สากเลยครับผม ต่อเราพร้อมใช้แล้วไปต่อดักไว้ครับ เมื่อกี้เราดักซ้ายไปแล้ว เดี๋ยวต้องดักขวาเพิ่มนะ เพราะว่าคุณเธอจะเลี้ยวซิกแซกซ้ายขวานะ เป็นฟันปลา กลับใจแล้วครับผม เพราะมีเรืออยู่ในไซส์ บี แปลว่านะครับ ยามากิริอยู่ในนั้นแหละ เราก็สามารถลัชเข้าไปได้ แต่ปล่อยไว้แล้ว แล้วก็รีบพุ่งออกมาหนีเลย ให้ไวนะ
Engine boost deactivated.
ตอไม่โดนนะ น่าเสียดายมากเลย ทั้งแรก อ่า ซาโวแรกกับซาโวที่สอง
Battle ends in five minutes.
ยิงนะ
勝負はこれからですわ。
จริงๆจะ stealth ต่อก็ได้ครับผม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะยิงไปเรื่อยอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็นะ แล้วก็เข้า rush ไปดับ อ่า ดับตอเลย ยามากิริปิกวิสคอนซินไปได้ นี่คือแย่เลย
All stations, reporting the position of a strategic target.
ยามากิริมาทางเรานะ เร็วมากเลย เดี๋ยวซ้ายนะ เพื่อจะไปปล่อยตอ แต่คุณเธอหันมาตามนะ เพื่อจะมาชนเรา ดูออกนะ เลี้ยวกลับครับ วักกลับเลย แล้วรีบแล่นนะ พุ่งผ่านเลยครับผม เมนกันหลังหันมาทางเราอยู่นะ อันนี้รีบหันตรงให้ไวนะ เตรียมตอร์ปิโดไว้ครับผม ยิงมาเจ็บหนักนะ
勝負は
แล้วก็มีไทฮะไปหนึ่งนะ
これからですわ。
ตอร์ปิโดไทฮะไปเลย แตกไปหนึ่งเลย ไม่เป็นไรครับ ยังพอ drop ตอแล้วก็ปิด
トルラリベルテ。
ไปได้นะโดนแลกกันไปเลยครับ
Enemy battleship foundered.
ก็จบชนะเลยแล้วครับ
ル・ファンタスク級の速さ、ついてくるのは簡単じゃなくてよ。
ดูคลิปจบแล้วเป็นไงบ้างครับ สนุกกันไหมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อมองช่องของเรานะครับสนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ